ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านเข้าวัดนะครับ เข้าวัดเข้าวานะครับ จะพาทุกท่านมา กราบพระในพระวิหาร วัดเวฬุวันป่าไผ่ก่อนนะครับ นี่ก็คือ รูปของอดีตเจ้าวาดวัดป่าไผ่นะครับ วัดเวฬุวันป่าไผ่นั่นก็คือ ครูบาเมืองใจนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิหารครูบาเมืองใจนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นรูปเหมือนของครูบาเมืองใจนะครับ ซึ่งท่านเป็นที่เคารพ สักการะบูชาของบุคคลทั่วไปนะครับ ซึ่งท่านก็มีเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่เป็นที่นิยมของ จังหวัดเชียงใหม่ของอำเภอแม่ริมตัวนะครับ
ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาแปลงกลมนะครับ โคมลอยนะครับ หรือว่าว่าวฮมเนาะ บ้านผมฮ้องโคมลอย
นี่นะครับแปลงไปบางส่วนแล้วนะครับ
ลาเก้าคุณบรรจงครับ
ศาลาเก่านะครับที่เราจะเพื่อท่านพบปะกับศาลาเก่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น ลายธงชาตินะครับ นี่นะครับเราจะปล่อยวัน ยี่เป็งนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีของ ล้านนาเฮานะครับเขาจะปล่อยโคมลอยโคมไฟนะครับ เพื่อไป บูชาพระเกศแก้วจุฬามณีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ เราปล่อยขึ้นไปแล้วเราปล่อยเครื่องบินลงมาแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ โคมลอยของวัดเวฬุวันป่าไผ่นะครับ นี่ครับกำลังติดกระดาษกันอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้แหมแกนหนึ่งของเรานะครับ ลายหมากรุกนะครับ ขนาดกลมกับ72แผ่นนะครับ
สุดยอด
กำลัง ประกอบมานะครับกำลังแปลงปากมันเด้อ ใส่ปากมาละอันนี้ด้านปากมันนะครับ เป็นลายหมากรุกนะครับ มัน มีอยู่6ด้านนะครับ ด้านละ12แผ่นนะครับ นี่กลมขนาด72แผ่น เดี๋ยวก็จะเอาประกอบกันนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับกลมนี่นะ
ตรงกองเข้า
อันนี้ประกอบ ตัวแล้วนะครับ นี่จะเป็นด้านหัวครับ นี่เขาเคยเอาด้านข้างเข้ามาติดนะครับ สลากเก๋าครับไอ้จงกำลังติดอยู่นะครับถ้าใครติดตามดูกันเอารถไมคโครขุดแมงมันก็จำไอ้จงได้นะครับ แกนี้เขาจะใส่ปากมาก่อนนะครับ
เขาคั่วกัน
แกนี้แกน้อยลงมาหน่อยนะครับขนาด36แผ่นนะครับ กลมสี่เหลี่ยมเหมือนกันครับ อันนี้เราจะมาประกอบข้างแกนนี้นะครับ เอาแล้วไม่แรงเนี่ย
ครับซึ่งในการปล่อยโคมลอยนะครับ ในพื้นที่ที่มีเส้นทางการบินนะครับเปิ้นก็จะมาฮื้อปล่อยนะครับ ในอำเภอแม่ริมนะครับก็จะมี5ตำบลนะครับที่เปิ้นมาฮื้อปล่อยนะครับ ส่วนตำบลหมู่แก้วนี้ สามารถปล่อยได้นะครับ
นี่นะครับ เอาประกอบ ด้านหัวเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ รูปร่างแบบนี้ครับ แล้วเขาจะเข้าปากแล้วนะ
ข้าวคุณเรา เขาว่าเขาไปที่เนี่ย หรือไม่ใช่ไปไหนมันง่ายไงตรง มันดูมันง่ายกว่ากันเนาะ
ได้เห็นด้านแล้วนะครับ
แม่มาอยู่ พูดเลย ไปกลาง กลาง กลางเนี่ย ดูไว้ดูไว้แกดูไว้เอาไปแล้วอ่ะ ดึงลงมา ดึงมา
ติดปากครบ4ด้านแล้วนะครับค้างเย็บตะเข็บข้างครับค้างประกอบตะเข็บข้าง ก็จะได้แหมแก่นแล้วนะครับ ลายหมากรุกสีน้ำเงินครับ ก็ประกอบแล้วนะครับ แผ่นนี้36แผ่นนะครับ แผ่นน้อยลงมาหน่อย แผ่นน้อยมาแบบน้อยนะครับกึ่งของ72เลยนะครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวจะประกอบข้างนะครับ ครับเอาประกอบข้างแล้วนะครับ ประกอบด้านข้างสี่ ด้านเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ ได้ไปแหบแก่นหนึ่งแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หม้อครับ นี่ครับ อันนี้แหมแกนหนึ่งของเรานะครับ ลายหมากรุกนะครับ ขนาดกลมกับ72แผ่นนะครับ เอากระติด กลมที่ศาลาบาทนะครับ ซึ่งได้สร้างใหม่นะครับยังไม่ได้เฉลิมฉลองเลยนะครับติดโควิดนะครับ เลยไม่ได้ทำการเฉลิมฉลองเตือนะครับ อันนี้ด้านที่2แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะตากแดดไว้ก่อนนะครับ ให้กาวมันแห้ง สลากเขานั่งควบคุมงานครับ ไอ้บรรจงครับนี่นะ
โจหลงซอย
ไอ้บรรจงหลงซอยเราใช้ยา แค่นี้แล้วครับพับเก็บก่อนนะครับรอปล่อย มันจะมีหางแหมยั่งนะครับ มันไม่ได้แปลงจ้ะ เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ ทดสอบครับทดสอบ เอาพัดลมเป่าก่อนนะครับ มันตึงเพื่อกาวมันติดกัน
แล้วลำใจ
เพื่อกาวติดกระดาษ ครับเรียบร้อยไปแหมแกนหนึ่งนะครับ วันยี่เป็งมาดูกันครับ
เนี่ยไอ้หนุ่มประไผ่
หนุ่มป่าไผ่ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ตัวนะครับ เราจะมาดูกันว่านะครับ วันยี่เป็งนะครับ เราจะปล่อยโคมลอยขึ้น อาจจะเป็นอย่างใดนะครับ จะมีพิธีการจะมีประเพณีอย่างใดนะครับ มาติดตามดูกันเลยนะครับ